สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆวันนี้ผมจะพามาชม
สวยอะ
เอ่องานปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของจังหวัดสุโขทัยนะครับ นี่เป็นอุโมงค์นะครับอุโมงค์ต้อนรับอุโมงค์ไฟยาวสุดสวยนะครับ ค่ำเอ่อตอนกลางกลางคืนนะครับ เขาจะ เอ่อเขาจะเปิดไฟ
มีทุ่งดอกไม้
แล้วก็มีทุ่งดอกไม้สวยๆนะครับนี่นะครับ บรรยากาศในตอนกลางวันนะครับ ก็ยังไม่ได้เปิดไฟเนาะ แต่ถ้าเป็นกลางคืนนี่จะสวยมากเลยนี่นี่นี่เรามาชมทุ่งดอกไม้กันนี่สวยน่าชมเชียวนะครับ แล้วก็ในวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด นะครับณทุ่งทะเลหลวงของเรานะครับที่จังหวัดสุโขทัย ก็จะมีคอนเสิร์ตนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่ามีคอนเสิร์ต อะไรบ้างนะครับรู้แต่ว่าวันที่สามสิบจะมีมาลี มาลีหัวหน้ามานะครับ ก็ทั้งหมดวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบแล้วก็สามสิบเอ็ดนะครับทั้งหมดสามคืนนะครับแต่สำหรับ
มีดอกไม้ต้น
ท่านใดนะฮะท่านใดที่จะ ที่จะมาเดินชมนะครับไฟแสงสี เสียงนะครับ ก็ มาได้เลยนะครับ ตั้งแต่วันนี้นะครับเป็นต้นไปก็จะเปิดไฟสวยๆแล้วก็ นี่เปิดไฟตามทุ่งดอกไม้จะมีให้หมดหรือจะมานั่งเล่นตาม เอ่อเขาเรียก ริมน้ำนะครับของทุ่งทะเลหลวงนะครับ ก็ จะสวยงามมากนะครับแต่ว่า ช่วงเย็นนะครับช่วงเย็นๆรถไม่สามารถเข้ามาในนี้ได้นะครับรถก็จะจอดนู้นนะครับตั้งแต่สนามฟุตบอล ทุ่งทะเลหลวง หรือสองข้างทางนะครับที่อยู่ติดกับ อยู่ติดกับ ทุ่งทะเลหลวงนะครับอยู่ติดกับน้ำนะครับ ทั้งสองข้างทางสามารถจอดได้นะครับ ก็ขอเชิญนะครับเข้ามาเที่ยวมาชมนะครับในจังหวัดสุโขทัยของเรานะครับ ก็ พ่อแม่พี่น้องนะฮะ ที่อยู่ในจังหวัดสุโขทัยนะครับเข้ามา เที่ยวเข้ามาชมได้หรือจะเป็นเพื่อนๆนะครับทาง YouTube ที่มาจาก จังหวัดอื่นๆนะครับ เข้ามาเที่ยวได้เลยนะครับต้อนรับปีใหม่ ปีนี้นะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ นะครับของเรานะครับ จังหวัดสุโขทัยพร้อมนะครับ ยินดีต้อนรับเสมอนะครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้าๆอาอาปู่ย่าตายายทุกท่านทุกคนนะครับทางจังหวัดของเราก็ยินดีต้อนรับนะครับ ดอกไม้สวยๆนะครับสวยงามมากนะครับ บรรยากาศกำลังดีครับบรรยากาศกำลังดีนะครับหรือจะพาพ่อแม่พี่น้องมานั่งเล่นนะครับ ที่ทุ่งทะเลหลวงนะครับ ก็จะมีน้ำเหมือนเหมือนเหมือนทะเลนะครับ นั่งชมมีซุ้มให้นั่งนะครับเนี่ย มีซุ้มให้นั่งกลางคืนมีงานนะครับ กลางคืนมีงานนะครับ แล้วก็จะเปิดไฟอุโมงค์สวยมากนะครับ ผม ก็ขอเชิญนะครับ ทุกท่านเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ มาได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้อง ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ